สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกถึงความคืบหน้าคดีรีดทรัพย์ขบวนการนายศรีสุวรรณจันยากับพวกว่าอยู่ระหว่างขั้นตอนของพนักงานสอบสวนในการเชิญนายหมูมาให้ปากคำในฐานะพยานทั้งการทำหนังสือเชิญและการพูดคุยกันนอกรอบซึ่งเชื่อว่าเจ้าตัวจะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนแน่นอนแต่ยังไม่สามารถระบุวันเวลาได้โดยอยู่ระหว่างดำเนินการและไม่เพียงแต่นายหมูแต่พนักงานสอบสวนจะเชิญอักษรย่อทุกคนมาสอบปากคำทั้งหมด แต่ในวันนี้ได้เชิญพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีมาสอบปากคำหลายปากหนึ่งในนั้นเป็นผู้เสียหายที่ถูกแก๊งของนายศรีสุวรรณรีดทรัพย์ลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งผู้เสียหายจะแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งดังกล่าวหรือไม่ยังไม่แน่ชัดส่วนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตัวย่อทอทหารที่มีข่าวว่าตกเป็นเหยื่อของกระบวนการนายศรีสุวรรณเช่นกันพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการประสานเข้าให้ข้อมูล นอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังเตรียมออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการของนายศรีสุวรรณเพิ่มเติมอีกไม่น้อยกว่าสองคนภายในวันศุกร์นี้ซึ่งเป็นตัวการที่ตำรวจต้องการตัวมากและเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในคดีแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นบุคคลใด ส่วนนางสาวพิมณัฐฐาจิรพุทธิภาคหรือตูนอดีตผู้สมัครสสจังหวัดอุตรดิตถ์พรรครวมไทยสร้างชาติ เพิ่มเติมในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์หลังพบว่ามีการแต่งตั้งนางสาวพิมณัฐฐาเป็นคณะทำงานเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดของรองนายกรัฐมนตรีก่อนจะถูกยกเลิกในวันที่มีการจับกุมดังนั้นจะทำให้นางสาวพิมณัฐฐาเป็นผู้ต้องหาสายเดียวกับเจ๋งดอกจิก ส่วนกรณีที่มีการเสนอข่าวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายหมูได้พาอธิบดีกรมการข้าวและภรรยาไปเจรจากับนายศรีสุวรรณที่บ้านและมีการจ่ายเงินหกหลักให้กับนายศรีสุวรรณนั้นพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและวันดังกล่าวเป็นเพียงการเจรจาให้ขอยุติการร้องเรียนไม่มีการพูดคุยเรื่องผลประโยชน์หรือจ่ายเงินแต่อย่างใดโดยการจ่ายเงินหกหลักเกิดขึ้นหลังจากที่นายศรีสุวรรณสึกจากการบวชเป็นพระแต่ในระหว่างบวชก็มีการเจรจามาโดยตลอดดังนั้นหลังจากนี้จะเชิญนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมและนายดนุเดชสิริวงศ์ตระกูลที่ปรึกษากฎหมายของอธิบดีกรมการข้าวมาทำความเข้าใจข้อมูลที่คลาดเคลื่อน แต่ยืนยันว่าพนักงานสอบสวนบกปปปจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่างแน่นอนจะยึดตามพยานหลักฐานที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้กลั่นแกล้งรังแกใครไม่ได้มีใต้ดินใดๆตอนนี้ข้อเท็จจริงกำลังเปิดเผยข้อมูลของบุคคลชั่วร้ายออกมาว่าทำไมขบวนการนี้ถึงได้รู้ข้อมูลวงในของหน่วยงานรัฐเป็นมืออาชีพที่ชั่วร้ายแก๊งดังกล่าวไม่ใช่การร้องเรียนเพื่อให้ประเทศชาติดีขึ้นแต่เป็นเหลือบไรเป็นสุนัขข้างทางเป็นไรข้างถนนที่จะพยายามไล่เห่าไล่กัดเพื่อแย่งอาหาร อาหารเปรียบเสมือนงบพวกนี้จะล้อมหน้าล้อมหลังเอาเศษอาหารเป็นพวกขี้เรื้อนดังนั้นต้องปล่อยให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการยืนยันคดีนี้หากหลักฐานไม่พอ จนมั่นใจขนาดนี้ตำรวจบกปปปคงไม่กล้ารบกับยักษ์ขนาดนี้ซึ่งมีทั้งพ่อยักษ์และลูกยักษ์ถ้าใครคิดว่าอยู่เหนือกฎหมายก็ลองดู ส่วนการที่ถูกนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีติงการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ตำรวจบกปปปเข้าจับกุมตัวเจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมณัฐฐาที่ทำเนียบรัฐบาลใช้เพียงตำรวจยศพันตำรวจเอกในการจับกุมถือว่าไม่ให้เกียรติในสถานที่ต่างจากที่จับกุมนายศรีสุวรรณที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติไปจับกุมเองพลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันว่า ทำตามกฎหมายตำรวจทุกคนมีอำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญสามารถจับกุมได้เท่าเทียมกันเป็นการกระจายปฏิบัติงานตามหน้าที่และทำตามขั้นตอนจะต้องจับกุมนายศรีสุวรรณที่เป็นตัวการใหญ่สุดก่อนจากนั้นจึงจะจับกุมบุคคลที่เหลือซึ่งเมื่อจับกุมนายศรีสุวรรณได้แล้วตำรวจได้ประสานไปยังผู้ใหญ่ในทำเนียบเพื่อขอเข้าจับกุมอย่างเงียบๆแล้วและไม่ได้เป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ตำรวจทุกนายมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับยศแต่ขึ้นอยู่กับกฎหมายพร้อมขอวิงวอนให้นายพีรพันธ์ให้รีบส่งหนังสือยกเลิกการแต่งตั้งเจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมณัฐฐาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมาให้เจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการต่อและอยากให้นายพีรพันธ์เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่